ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
โอเคค่ะ ตามนั้นเลยนะคะ คุณผู้ชมคะก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยค่ะ
แขกรับเชิญคนต่อไปนะครับเป็นน้องสาวที่ผมสนิทกันมา 20 กว่าปีแล้วอะแล้วคนนี้วิ่งงานเก่งมากไหนจะดูแลลูกชายไหนจะเพิ่งแต่งงานกับสามีเกาหลีไหนจะเป็นดีเจคู่กับผมด้วยและที่สำคัญตอนนี้เธอเป็นนางเอกละครถึง
อ๋อ
7 เรื่องด้วยกัน
โอ้โห
ขี้โม้ชิบเป่งเลยน้องสาวเนี่ยดีเจดาด้าสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอแก้ข่าวเรื่องนางเอกก่อนพี่พีเค
ะ
ว่า
ไม่ใช่นางเอก บอกว่าเป็นนางเอก
หมายถึงว่านางเอกในใจพี่
อ๋อ
อ๋อ
ดิฉันกำลังจะไปหาดูว่าเจ็ดเรื่องอยู่ตรงไหนค่ะ
ตลอดเลย
เขาถ่ายอยู่7 เรื่อง
เออเขาถ่าย 7 เรื่อง
ถ่าย 7เรื่องตอนนี้ถ่ายละคร
ไม่
ตอนนี้
7 เรื่อง
แต่นางเอกไงเมื่อกี้ที่คุณ
อ๋อ
นางเอกไม่ใช่ไง
พี่บอกไงคะ
เออแต่ดาด้าเนี่ยต้องยอมรับนะว่าเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆจริงๆแล้ววิ่งงานวันหนึ่งหลายงานด้วย
หลายอย่างวันนี้ก็วิ่งแบบอย่างเมื่อเช้าก็จัดรายการวิทยุมาแล้วแล้วก็แบบว่า
อ่า
ช่วงนี้ก็เนี่ยมาถ่ายรายการที่นี่
อ่า
ค่ะ
เสร็จเดี๋ยวไปถ่ายละครต่อแล้วกลับมาจัดแฉตอนกลางคืนอย่างเงี้ยวันหนึ่งมันจะวิ่งประมาณ
อ๋อ
3-4 งาน 3-4 งานตลอดเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ก็เป็นคนชอบทำงานอยู่เฉยๆไม่ได้
แต่มันก็ต้องมีเวลาเพลียๆเหนื่อยๆ
จริง
แล้ว
บ้างนะ
ในอย่างที่หนิงบอกจริงพี่พีเค
ดูแลตัวเองยังไงอะ
คือหลังๆอะพอเมื่อก่อนเป็นคนแบบพี่พีเคก็รู้นะว่าได้เป็นคนกระฉับกระเฉงอะแบบ
มาก
อ่า
อยู่นิ่งมากไม่ได้แต่พอเราตอนปีเนี้ยเดี๋ยวธันวาเนี้ยจะเข้าสู่ปีที่43แล้ว
อุ้ย
อืม
43เหรอ
ไวมาก43
ลิลลี่เรียกว่าคนแก่แล้วนี่
อุ้ยตายแล้วน่ากลัวมากเลยอะ
อ๋อ
ยอมรับว่าแบบเหมือนแบบสังขารมันเป็นไปตามกาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าจริงอ่ะจริง
สุดท้ายเนี่ยพอเราทำแบบยังทำกิจกรรมเหมือนตอนที่เรายังสาวๆอยู่อะ
ค่ะ
อืม
สิ่งที่ตามมาคือว่ามันเหนื่อยขึ้น
จริง
มันเหนื่อยมันแบบเดินเหินอะไรก็เหนื่อยเวลาลูกชวนเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยมันเหนื่อยรู้สึกว่าเฮ้ยหอบจังเลยทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้องฟิตร่างกายละ
นี่ไง เออ
อืม
พอการฟิตร่างกายของด้าเนี่ยก็หลังๆก็เริ่มหันมาออกกำลังกายเยอะขึ้นเมื่อก่อนไม่เคยสนใจเรื่องของการออกกำลังกาย
ค่ะ
อ่า
รู้สึกว่าการออกกำลังกายเสียเวลาแต่พอหลังๆพอเราแก่ขึ้นน่ะเราอยากอยู่กับลูกนานขึ้นเราก็เลยหันมาออกกำลังกายพอออกกำลังกายเราก็ไปปรึกษาเทรนเนอร์คือเทรนเนอร์บอกจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ถ้าเราอยากจะแข็งแรงมันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายอย่างเดียวค่ะ
อ่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของการกินด้วย
อ่ะอันนี้สำคัญ
อืม
การกินออกกำลังกายแค่
อ่า
30% กินน่ะ 70% เลยที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงทีนี้ด้าก็มองว่าอ้าวแล้วงั้นเราก็ต้องคุมอาหารเมื่อก่อนเราอยากลดน้ำหนักพออายุ40ขึ้นน่ะน้ำหนักมันเริ่มแบบมันขึ้นแต่มันลงช้ามาก
อืม อ่ะ ใช่
เมื่อก่อนอยากจะลดน้ำหนักอะคืออดอาหารจะเห็นว่าด้าเดี๋ยวบวมเดี๋ยวผอมเดี๋ยวบวมเดี๋ยวผอมคือเป็นคนที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ดูแลตัวเองอะก็จะอ้วนขึ้น
อ่า อ่า
พอเราหันมาดูแลตัวเองใส่ใจแป๊บเดียวน้ำหนักมันลง
ก็ลงง่ายขึ้น
อ่า
แต่พอเรา40กว่าเฮ้ยมันไม่ได้ละทำเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ละ
ใช่เมื่อก่อนนะไม่กินอาหารสักวันหนึ่งอ่ะ
อืม
แป๊บเดียว
วันเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวอีกวันนึงก็พุงยุบ
เดี๋ยวนี้ลง2
ผอมละ
ขีดมากสุดอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่ลงเลย
บางทีมันไม่ลงเลยนะบางทีมันไม่ลงเลยนะเออ
ทีนี้เทรนเนอร์ก็บอกว่าคุณด้าจริงๆอ่ะการลดน้ำหนักที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องหันมาใส่ใจเรื่องของอาหาร
ค่ะ
อืม
โปรตีนสำคัญต่อ
อ่
จริง
ร่างกายมากๆไม่ใช่อดอาหารที่จะลดน้ำหนักได้ทีนี้บอกอ๋อโอเคเขาก็เลยมีการวัดว่าอย่างวันหนึ่งด้าควรทานโปรตีนกี่กรัมอะไรเงี้ยอย่างด้าเงี้ยด้าต้องทานประมาณ
าใช่ อืม
48 กรัมต่อวัน
ค่ะ
48 กรัมโปรตีนเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
ก็คือตามหลักสมมติ 1 ช้อนอ่ะ1สกู๊ปเนี่ยมันคือ 10 กรัม
อืม
อ๋อต้อง 4
อย่างเงี้ยก็มาทานแบบซอยโปรตีนไปเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยหรือบางคนน่ะจะรู้สึกว่าอ๋อด้าก็บอกว่าอ่ะถ้างั้นด้าก็กินแบบเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยพอเราลองเน้นโปรตีนเยอะๆกินเนื้อสัตว์ที่มันเป็นแบบเน้นโปรตีนอ่ะสิ่งที่ตามมาของด้าคือท้องอืดท้องเฟ้อ
อืม อ่ะ อ่ะ อ่
อื
อันนี้แหละที่ด้าไม่
า
ม
ชอบเลย ก็เลยมาคุยกันต่อว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดี เขาบอกกินโปรตีนไหมโปรตีนที่เรารู้จักส่วนใหญ่จะเป็นโปรตีนจากนมวัว
อ่ะ
ซึ่งมันก็เหมือนกับทานที่มันเนื้อสัตว์แหละ
ค่ะ
คือกินแล้วมันก็ท้องอืดท้องเฟ้อ
อ่ะ
ทีนี้มันเดี๋ยวนี้ค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเดี๋ยวนี้เขามีโปรตีนทางเลือกที่ได้รับโปรตีนเหมือนทานเนื้อสัตว์เลย
อ่ะ
แต่เป็นโปรตีนจากพืช
อื
นี่เลยด้าก็เลยมองหาแล้วก็ไปเจอมาว่าอ๋อโปรตีนจากพืชมียี่ห้ออะไรบ้าง
ม
อ่ะ
ค่ะ
ด้าชอบยี่ห้อนี้มากที่สุดค่ะคือ Ultimate Protein
อ่ะ
อืม
ยี่ห้อนี้มันดีตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่าเป็นโปรตีนจากพืช และเป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง โ
อืม
อืม
ปรตีนจากถั่วลันเตา แล้วก็ข้าวสาลี
อืม
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเราค่ะ ถั่วเหลืองสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่ามีฮอร์โมน
อืม
ของผู้หญิงหรือว่าฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนดีมากตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับผู้หญิงมากๆเลยสำหรับโปรตีนถั่วเหลืองแบบนี้ค่ะ
อืม
พอด้าลองทานมาอันนี้เข้าสู่เดือนที่ 2 ที่ได้ทาน
อืม
สิ่งแรกที่รู้สึกด้าชอบมากๆเลยนะ ทานเนี่ยคือ 1 เราไม่ท้องอืดท้องเฟ้อเหมือนที่เราทานโปรตีน
อืม
หรือว่าทานเนื้อสัตว์เยอะๆที่เพราะว่าเราต้องการโปรตีนเยอะๆ ตัวนี้ช่วยได้เลยคือทานแล้วรู้สึกว่าตัวมันเบา แล้วก็รู้สึกว่าได้รับโปรตีนที่ถึงต่อ
อืม
อืม
ร่างกายต่อวันแบบเนี้ยไม่รู้สึกท้องอืดขับถ่ายก็ดีขึ้น ตื่นเช้ามาเรารู้สึกว่าร่างกายเราแบบมีพลังกระปรี้กระเปร่า
อืม
กระปรี้กระเปร่า
มากขึ้น เพราะว่าในเนี้ยมีข้าวสาลีข้าวสาลีมีอะไรวิตามิน พวกวิตามิน B
ใช่
B1 B2 อะไรแบบเนี้ยและที่ชอบโปรตีนของ
อืม
Ultimate Protein เพราะว่าทุกทีเวลานึกถึงการทานโปรตีน shake ต้องพกกระบอก shake ใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่
แต่
อ่าแล้วเนี่ย
ใช่
ว่าอันเนี้ยง่ายมากเลยอ่ะตักมา 1 สกู๊ปนะคะ แต่อย่างด้านเนี้ยด้าจะทาน 2 สกู๊ปแต่ถ้าใครอยากทานเริ่มต้นทาน
อืม
1 สกู๊ปก่อนก็ได้ และคือชงเหมือนชงดื่มเลย
ซึ่งไม่ยาก
ไม่ยากเลยค่ะ
อ่า
แบบนี้ค่ะก็คือว่าตักมาเลยค่ะ ตักมา2สกู๊ปหรือ 1 สกู๊ปก็ได้นะคะ
ค่ะ
แบบนี้ต่อมื้อ เสร็จแล้วเนี่ยก็คนใช้ช้อนคนแบบนี้ด้วยน้ำเย็นนะ น้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องได้หมด
อ่า
แล้วก็ซดดื่มได้เลย
อ่า
อ่า
กลิ่นมันมีกลิ่นแบบกลิ่นถั่วเหลืองหน่อยๆนะ
ใช่ใช่เหมือนทานน้ำด้านรู้สึกว่าเหมือนทานน้ำเต้าหู้
อ่า น้ำเต้าหู้ป่ะอ่าเหมือนแทน
อ๋อเห
เหมือนทานน้ำ
น้ำเต้าหู
รอ
เต้าหู้ แล้วก็ตัวเนี้ยไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ
้
ได้โปรตีนจากพืชแบบเต็มๆเลย ซึ่งดีมากๆ
จริงๆการทานโปรตีนเนี่ยเน้นหลักๆเลยช่วยเรื่องอะไรบ้าง
หลักๆเลยคือ 1 เสริมสร้างกล้ามเนื้อต้องบอกว่าไม่ใช่แค่วัยอย่างด้านะวัยคนที่อายุ 50 60 70 แบบนี้ก็ต้องเสริมโปรตีนบางคนจะมองว่าสังเกตพอเราแก่ไปคนแก่จะแบบเหี่ยวกล้ามเนื้อไม่มี
อ่า เขียว
ตรงนี้ค่ะ โปรตีนมันจะไปช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ยังอยู่กับเราอยู่ให้แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอายุเยอะแล้ว แล้วก็ทานจากโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่ไหวท้องอืดท้องเฟ้อ ตัวเนี้ยโปรตีนจากพืชเหมาะมากๆเลย อันนี้อยากแนะนำสำหรับคุณแม่หรือว่าคุณแบบผู้สูงอายุนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่อะไรเงี้ย หรือว่าลูกๆดูอยู่ซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ได้เลย อันนี้ดีมากผู้สูงอายุก็ต้องทานโปรตีน
ค่ะ
อ่า
โดยเฉพาะบางคนที่แบบว่าไม่สะดวกในการได้รับโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก็ต้องทานโปรตีนจากพืชเสริม
บางทีผู้สูงอายุหรือคนป่วยที่ทานอาหารไม่ได้อะแล้วพลังงานในร่างกายตกทานโปรตีนนี่ก็ดีนะ
ใช่ เหมาะมากเหมาะมาก ใช่ จริงค่ะ
เอาอย่างนี้คุณ
โปรโมชั่นค่ะ
มารายการพี่แล้วขอแบบดีที่สุดให้กับคุยแซ่บโชว์
ค่ะ ไม่ต้องห่วงมารายการนี้ทั้งทีคุยแซ่บShow จัดเต็มวันนี้นะคะ เจ้าของ product เขาบอกว่าไม่เป็นไรมารายการนี้ต้องจัดเต็ม ซื้อวันนี้นะคะ ซื้อโปรตีน Ultimate Protein นะ โปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ โปรตีนจากพืชนะ 2 กล่องนะคะ 2 กระปุกเนี่ย เราแถมให้อีก 1 กระปุกแต่ถ้าเกิดว่าคุณโทรมา
อืม
100 สายทันวันนี้นะ
อืม
แถมแบบซองให้อ่ะอีก 12 ซองที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยคุณผู้ชม
โอ้โห
เนี่ยเซตเนี้ยทานได้ 3 เดือนเต็มๆนะคะ
อืม
เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 999 บาทค่ะ
โอ้โห
สุด
3
โปรโม
ยอด
เดือนเต็มๆหารออกมาตกเดือนละ
ชั่นดีมาก
300 แล้วก็เสริมสร้างโปรตีนเหมาะสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะคะ
อืม
โปรตีนจากพืชดีมาก รีบโทรมาเลยนะคะ คุณผู้ชมที่หมายเลข 1235 หรือว่า add ไลน์ที่ Ultimate Protein ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดไม่สะดวก add ไลน์ตอนนี้เอามือถือของคุณนะคะ รีบไปถ่ายรูปไว้ก่อนตรง QR code แล้วก็ไปสแกน QR code ได้เลย หรือว่า add ไลน์ @ultimate1 ได้เลยนะคะ และที่สำคัญคือวันนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
อ่
เย
นะคะ
้
าดี
เอาย้ำอีก
ไม่มีค่า
งามเ
ทีนะ
จัดส่งย้ำ
ลย
โทร 1235 หรือว่า
อีกที
Line
ค่ะ
@ultimate1
ใช่
Ultimate One นะ
ค่ะ
ทางที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย
ค่ะนี่เลย
มูลค่าเขาเนี่ย
นี่เลย
3,000 กว่าบาทนะ
ใช่ 3,000 กว่าบาทนะคะ วันนี้ก็คือราคาเต็มเขาอะทั้งเซ็ตเนี้ยคุณต้องจ่าย 3,420 วันนี้โปรพิเศษนะคะ 999 บาท เพียงแค่คุณโทรมา 100 สายวันนี้
อืม
ถ้าทันได้โปรนี้ไปเลย
อืม
ตอนนี้ถ่ายรูปเอาไว้ก่อน สแกน QR code มุมจอก็ได้ หรือว่าโทรมา 1235 นะคะ 1235 รีบโทรมาเลยจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย ชอบตรงจัดส่งฟรีนั่นแหละ
ใช่ด้าสุดท้ายเล่าพี่ฟังหน่อยคือจริงๆอ่ะโปรตีนมันหาซื้ออันอื่นก็ได้ทำไมด้าถึงเจาะจงกับ
ค่ะ ค่ะ
Ultimate Protein
ชอบตรงที่ว่าเขาเป็นโปรตีนที่มาจากพืชแท้ๆเลยถั่วเหลืองถั่วลันเตานะคะ
อืม
แล้วก็ไม่มีน้ำตาลตรงนี้สำคัญมากๆสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพ
อ่า
ค่ะ
พอทานแล้วระบบขับถ่ายได้ดีขึ้น ไม่ท้องอืดท้องเฟ้อเหมือนเราทานโปรตีนแบบทั่วไปแบบนี้แล้วก็ร่างกายกระปรี้กระเปร่าเพราะในนี้เขาก็มีวิตามิน
อืมอืม
B ต่างๆด้วย
เล่นกับลูกได้ง่ายขึ้นมากขึ้นด้วย
ใช่ไม่เหนื่อยเดี๋ยวนี้ก็คือสดชื่นขึ้นแบบนี้
เอาโปรอีกหนึ่งรอบสุดท้าย
อ่ะ
ย้ำโปรนะคะวันนี้นะคะ
มา
คุณซื้อ Ultimate Protein นะคะ ซื้อ 2 กระปุกแถมอีก 1 แล้วก็วันนี้ถ้าคุณโทรมา 100 สายวันนี้แถมอีก 12 ซอง ง่ายๆ ทั้งเซ็ตบนหน้าจอตอนนี้นะคะคุณผู้ชมจากราคาเต็ม 3,000 กว่าบาท วันนี้คุณจ่าย 999 บาท รีบโทรมาเลยนะคะ ที่หมายเลข 1235 หรือว่า add ไลน์ที่ Ultimate One ได้เลย สแกน QR Code มุมจอได้เลยนะคะ
อ่ะต้องปล่อยดาด้าไปเพราะเดี๋ยวเธอไม่เล่นละครอีก7เรื่องด้วยกัน
อ่ะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวรีบไปถ่ายละครต่อ
ด้าขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
นะ
สวัสดีค่
คะขอบคุณ
โอเค
ะ
ค่ะ
และคุยแซ่บShow จบแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ Subscribe ให้พวกเรากันนะคะ น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล